สวัสดีค่ะ คลิปนี้ดาวก็มาขอแจ้งลูกค้านะคะ เนื่องจากนะคะไลน์เก่าของดาวข้อมูลเต็มนะคะ เพื่อนเต็มนะคะไลน์แฮงไม่สามารถที่จะส่งข้อความใดๆให้กับลูกค้าได้ ลูกค้าก็ไม่สามารถที่จะ add ไลน์เข้ามาได้นะคะ ไม่สามารถที่จะ สื่อสารกันได้ทางไลน์นะคะ เพราะว่าไลน์ของดาวไลน์จากทางร้านของเราเนี่ยข้อมูลเต็มนะคะ ข้อมูลทางไลน์ก็คือเพิ่มเพื่อนอยู่ที่ประมาณสักเกือบ เจ็ดหมื่น เกือบ เจ็ดหมื่น ท่านนะคะ และทีนี้ข้อความทางไลน์เยอะมาก ทีนี้ไลน์ก็เลยเฮงนะคะอ่าก็เลยสื่อสารกับลูกค้าไม่ได้นะคะ มีลูกค้าหลายท่านนะคะ ได้โทรเข้ามานะคะ บอกว่าเพิ่มเพื่อนทางไลน์ไม่ได้ ทางไลน์ก็ส่งข้อความเพิ่มเพื่อนเข้าไปไม่ได้นะคะ ส่งข้อความอะไรเข้าไปให้กับลูกค้าเก่าก็บางท่านก็มองเห็น บางท่านก็มองไม่เห็นนะคะ ซึ่ง ทางไลน์มันใช้งานไม่ได้นะคะ เพราะว่าไลน์มันเฮงนะคะ ข้อมูลในไลน์มันเยอะเกินไปนะคะ ทีนี้ทางร้านของเราก็เลยจำเป็นที่จะต้องลบไลน์เก่าออกนะคะ แล้วก็สมัครไลน์ใหม่นะคะ แต่ข้อมูลของลูกค้าทุกท่าน ทั้งลูกค้าเก่า ลูกค้าใหม่ ลูกค้าที่โอนจองต้นพันธุ์เอาไว้ ทางร้านของเราได้ save เก็บข้อมูล ทุกๆอย่างไว้ในคอมเรียบร้อยทั้งหมดนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าที่โอนจอง ลูกค้าที่สั่งซื้อต้นพันธุ์ไปเรียบร้อยแล้ว หรือว่าข้อมูลของลูกค้าใหม่ๆที่เข้ามาสั่งซื้อสินค้า ข้อมูลที่ลูกค้าเข้ามาคุยนะคะ ที่อยู่ในไลน์เก่า ไลน์เดิมนะคะ เราได้เก็บ save ข้อมูลเอาไว้ทุกอย่างก่อนที่จะลบไลน์เก่าออกนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลใจนะคะ ที่กลัวก็คือหลายๆท่านบางทีนะคะ เข้าไปเห็นไลน์เก่าแล้ว มันไม่มี ไม่มีใครอยู่ในห้องแชทจะมีการแจ้งเตือนแบบนั้นนะคะ หน้าไลน์เดี๋ยวลูกค้าจะกังวลใจว่าทางร้านของเราเนี่ย ปิดปิดไลน์ทำไมอะไรประมาณนี้นะคะ ก็มาแจ้งให้ลูกค้าหลายๆท่านทุกๆท่านทราบกันนะคะ ทางร้านของเราได้สมัครไลน์ใหม่นะคะ ซึ่งสมัครไลน์ก็ ไอ ดี เบอร์เดิมนะคะ ศูนย์หกห้า ศูนย์เจ็ดหนึ่ง เก้าแปดศูนย์ศูนย์ นะคะ เบอร์โทรก็ยังเป็นเบอร์เดิมนะคะ ศูนย์หกห้า ศูนย์เจ็ดหนึ่ง เก้าแปดศูนย์ศูนย์ เพื่อที่จะให้ลูกค้าทุกๆท่าน add เข้ามาง่ายนะคะ เพราะว่าหลายๆท่านจะจำเบอร์โทรอันนี้ ซึ่งเป็น ไอ ดี ไลน์ของร้านเรานะคะ สำหรับลูกค้าที่ทางร้านของเราได้ add ไปแล้ว แล้วก็ลูกค้าที่ทางร้านของเรายังไม่ได้ add ยังไม่ได้เพิ่มเพื่อนไป ก็รบกวนลูกค้าช่วยเพิ่มเพื่อนกลับมาด้วยนะคะ ทางร้านของเราจะพยายามเพิ่มเพื่อนที่เป็นเพื่อนเก่าๆให้ครบทุกท่านนะคะ ก็รบกวนลูกค้าทุกๆท่านด้วยนะคะ ก็วันนี้มาแจ้งให้ทราบกันนะคะ ก็ขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ